คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาทุกท่าน ในโอกาสเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นผลจากความภาคเพียรพยายาม นำมาซึ่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจของตัวบัณฑิต ครอบครัว ญาติมิตร และครูบาอาจารย์ ขอให้บัณฑิตนำความรู้ที่ได้รับ ทักษะประสบการณ์จากการศึกษาเล่าเรียน ไปประกอบสัมมาชีพและดำเนินชีวิต และขอให้บัณฑิตตระหนักให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขอบัณฑิตอย่าหยุดการเรียนรู้แม้จะไม่อยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัย เนื่องจากโลกเปลี่ยนไปทุกวัน ความรู้เกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลา และมีอยู่ทั่วไปให้เราเข้าถึงได้ในโลกศตวรรษที่ 21 อีกประการหนึ่ง ขอให้บัณฑิตใช้ธรรมะตามหลักคำสอนของศาสนาที่บัณฑิตนับถือนำไปประพฤติปฏิบัติเป็นหลักธงในการอยู่ร่วมกันในสังคม สร้างความสุขสงบ ให้ได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างตนและมีส่วนร่วมในการสร้างสังคม สร้างชาติ ในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง และขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสวัสดี มีความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตโดยทั่วกัน ขอบคุณค่ะ